รบกวนทุกท่านยืนตรงด้วยนะครับ
ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงค่ะ และลำดับ
ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในวาระสุภมงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เวียนมาบรรจบครบรอบ ข้าพุทธเจ้า พลโทนายแพทย์อำนาจบาลี ในนามพสกนิกรทั่วหล้า ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส กราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล ด้วยน้ำใจจงรักภักดี มีความปลื้มปิติยินดีเป็นล้นพ้น ในโอกาสที่ใต้ฝ่าละอองพระธุลีพระบาท ทรงเจริญพระชนมพรรษา 87 พรรษา ในวันที่ 5 ธันวาคม 2557 ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้ทรงมีแก่ผู้ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อนและด้อยโอกาส สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย จังหวัดเชียงราย เหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย กองทัพอากาศ ร่วมกับสมาคมช่างภาพผู้สื่อข่าวโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ และองค์กรภาคีเครือข่ายต่างๆ พร้อมทั้งศิลปินดารานักร้อง ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมบรรเทาภัยหนาวเฉลิมพระเกียรติ 5 ธันวามหาราช เพื่อถวายเป็นราชสักการะในโอกาสข้างต้น โดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ ร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่าย พร้อมคณะสื่อมวลชน ดารานักร้อง ร่วมกันมอบเครื่องกันหนาว เช่น ผ้าห่ม เสื้อกันหนาว ชุดวอร์มเด็ก หมวกไหมพรม ถุงมือ ถุงเท้าเป็นต้น ให้บริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ และหน่วยทันตกรรม ของสำนักงานบรรเทาทุกข์ และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย ให้สุขศึกษา ให้ความบันเทิง พร้อมของรางวัลและของขวัญแก่ผู้ร่วมงานอย่างมากมาย ดังนั้น ในโอกาสอันเป็นมหามงคลนี้ บรรดาพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าที่มาชุมนุมกันณที่นี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและ พระเดชานุภาพ แห่งพระสยามเทวาธิราชผู้ปกป้องชาติไทย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจักรวาล ได้โปรดช่วยอภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท และทุกพระองค์ใน มหาจักรีบรมราชวงศ์ ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญอยู่เป็นนิจ ทรงสถิตในศิริราชสมบัติ แห่งสยามรัฐสีมา พระบรมราชกฤษฎาภินิหาร แผ่ไพศาลทั่วทิศานุทิศ ขอทุกสิ่งจงสำฤทธิ์ ดังพระราชหฤทัยปรารถนา และทรงแผ่เมตตาคุ้มเกล้าชาวไทยตลอดนิรันดร์กาลเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงค่ะ และลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคุณวิชดาวังเสมอ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายกล่าวต้อนรับคณะผู้จัดกิจกรรมและภาคีเครือข่ายค่ะ ขออภัยค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าพงศักดิ์วังเสมอ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกล่าวต้อนรับคณะผู้จัดกิจกรรมและภาคีเครือข่ายค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนพลโทนายแพทย์อำนาจบาลีผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์ และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย พลอากาศตรีนพดลบุญมั่นผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนกรมกิจการพลเรือน ทหารอากาศ คุณปีเตอร์สมบูรณ์เจริญ อุปนายกสมาคมช่างภาพผู้สื่อข่าวโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ คุณชาตรีศรียาภัยนายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิง และคณะ ที่เคารพ กระผมในนามของพี่น้องชาวเชียงรายให้ขอกราบขอบพระคุณสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยเป็นอย่างสูงยิ่งที่วันนี้นั้น ท่านได้นำคณะซึ่งประกอบด้วย สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์พร้อมด้วยคณะภาคีเครือข่ายสื่อมวลชน ดารานักแสดง สมาคมช่างภาพผู้สื่อข่าวโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิง ศิลปินนักแสดง กองทุนฮอนด้าเคียงข้างไทย มูลนิธิอิออนประเทศไทยและวักิจประกันภัย บริษัทเพรซิเดนท์เบเกอรี่จำกัดฟาร์มเฮาส์ มหาวิทยาลัยสยามและบริษัทเอ็กโซสมิธไคลน์ประเทศไทย ที่ได้นำผ้าห่มและเครื่องกันหนาว จำนวน 1,000 ชุด